ปั้นตะวัน วันนี้เราก็จะมางานทอดกฐินกันนะคะ วันนี้แต่งโชว์นักเรียนเพราะว่าครูให้มาเสิร์ฟน้ำ
งานกฐินมีของกินเยอะแยะ
นี่นะคะก็คือร้านอาหารต่างๆ ที่เราจะมากินกัน
มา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 
นี่นะคะมาม่า อร่อยมากทุกคน เราจะ ไปเดินต่อกัน
แต่ท่านนะ ขอบคุณค่ะ ใช่อันนี้ก็จะขมๆหน่อยนะคะ ไข่มุกก็จะแบบว่าเหนียวเหนียวหนึบหนึบๆเหมือนไข่มุกทั่วไปเลย ซึ่งเรารีวิวไม่หมดนะคะ เพราะว่ามันเยอะมาก
น้องน่ารักอ่ะ
คุณสมบัติสมัยนะครับ มาที่ กระถิ่นเองนะครับตอนนี้กระถิ่นเอกกระถิ่นแล้วนะครับ อ่านะครับ
มีตัวดื้อด้วย
นะครับเดี๋ยวเขาด้านหน้านะครับนะครับ ตอนนี้คุณสมบัติสมัยอยู่ไหนครับ มาด้านหน้านะครับ ตอนนี้กระถิ่นเอกเข้ามาแล้วนะครับเรียนเชิญคุณสมบัติเข้าสู่ ช่วยกันนะครับช่วยกันนะฮะ ตอนนี้ พระอาจารย์วิธีธรรม
มียายคนหนึ่งใช่ปะเขาอะเหยียบขี้ตรงนั้น ขี้วัวนะทุกคน เหยียบช็อกโกแลตปูดปูดเลย
วันนี้การลำนะเรามีด้วยกันสองชุดชุดแรกเป็นโรงเรียน ชมรมผู้สูงอายุอบตก็เป็นบท
สวัสดี
จากเทศบาลตำบล ในการลำร้อยเล่นนะครับ
อร่อยไหม วันนี้นะคะก็มาเจ็ดโมงครึ่งค่ะ มาเสิร์ฟน้ำให้ที่วัดนะคะ มีของกินมากมายเลยอะค่ะ แล้วก็เจอบอมของวัวด้วย ของวัว มองเราทำไม งานนี้ก็สนุกมากแล้วก็อิ่มมาก อิ่มแบบ อิ่มมากๆ ก็กินชานมไข่มุก ไก่ทอดข้าวเหนียว แล้วก็ชาเขียว แล้วก็น้ำส้มอีกค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ